ไม่คิดลึกติดคนจิตอกุศล
เว้ย
พาแฟนมาครับ
ไหนเมื่อกี้ทำอะไรทำใหม่สิ
ไม่ทำอย่างนี้
แล้วเมื่อกี้แม่มองอ่ะ
ไม่คิดลึกติดคนจิตอกุศล
ไม่เคยกินน้ำขวดละ5 บาท 10 บาท
สุขภาพใครสุขภาพมันจ้า เงินใครเงินมันจ้า สุขภาพใครสุขภาพมัน นะ
โอ้ยน้ำขวดละ100
สะดวก
200อ่ะโอ้โห
แบบไหนซื้อแบบนั้นจ้ะ
โอเคจบ
จบ
เนี่ยเนาะดาราไม่เคยกินน้ำขวดละ5 บาท 10 บาท
สุขภาพใครสุขภาพมันจ้า
ตอนไม่ปวดขาเลยเหรอ
ไม่ครับแม่ฟอร์ดแข็งแรงมาก
สวัสดีสวัสดี สวัสดีเร็วๆสวัสดียาย
สวัสดีครับทุกคน ไลฟ์สดไลฟ์สดครับ
สวัสดี สวัสดีเยี่ยมดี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 
อย่าเพิ่งขอมานะครับผมขอไลฟ์ก่อนนะ นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะหนุ่มบุรีรัมย์สวัสดีครับทุกคนเป็นยังไงบ้างจ๊ะ ก็เมื่อกี้เพิ่งลงคลิปล่าสุดไปใช่ไหมครับ ลงไปเสร็จปุ๊บ แกเข้าห้องน้ำได้แป๊บหนึ่งตะโกนว่าอีฟา แบบลั่นบ้านมาการเอาช้อนส้อมให้พี่หน่อยวะ อือหือ เปรี้ยวสะใจมาก โดนวีนไหมครับไม่โดนครับ เดี๋ยวผมกินอันนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะพาเดินทัวร์ บ้านพี่แพรรี่ กินมะม่วงก่อน เมื่อกี้ทัน <laughs> ก็น่ารักดีใช่ไหมแกบอกว่าลบเลย ก็เลยลบ ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยมากเลยเนาะดูดิมะม่วงในเซเว่น ยังมีอ่ะ เสื้อคู่ด้วยใช่ฟอใส่ตามเขา กลับวันไหน
มาแล้ว
กลับพรุ่งนี้ครับ
ปิดพัดลมให้ยายด้วย
กินแล้วครับ
กลับพรุ่งนี้ครับทุกคน รีวิวหน่อยอร่อยไหม ก็อยากรู้ว่าเขาทำยังไงถึงไม่ให้มันแบบมันช้ำอะไรเงี้ย เพราะว่าผมซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานละ แต่ว่ารู้สึกว่ามันยังแบบ มันยังสดอยู่อะเหมือนแบบเก็บจากต้นใหม่ๆอะทุกคน แต่ผมอยากให้เขาใส่ที่ตักมาให้ด้วย กลับไวเพราะว่า วันที่28 29อ่ะผมมีงานที่กรุงเทพ แล้วก็ ต้องกลับไปเตรียมตัวครับวันที่3งานขึ้นบ้านใหม่น้องบีดีวันที่4งานบวชจัมโบ้ครับ ต้องกลับเร็ว แล้วก็วันที่8ผม ไปทหารวันที่11ผมก็บวชแล้ว ต้องกลับไปเตรียมตัวครับ อร่อยไหมอร่อยมาก28 29มีงานที่ลาดพร้าวอะครับ เป็นของ เดี๋ยวไว้ติดตามชมดีกว่า เดี๋ยวไว้ติดตามชมอยู่เซ็นทรัลลาดอะครับ ไม่ครับไม่ครับ ผม งานเดี่ยวครับแต่ว่างานนี้ผมปรึกษาพี่แพรรี่เรียบร้อยแล้วครับว่าแบบหรือผมจะรับงานนี้นะอะไรเงี้ย ให้พี่แพรรี่เป็นคนแบบบอกครับใช่ครับงานเดี่ยวฟอร์ดบอกว่าพี่แพรรี่ฟอร์ดขอรับงานนะฟอร์ดไม่ได้มีตังค์เยอะเหมือนพี่แพรรี่แกก็บอกก็รับไปสิไม่เขาไม่ได้ว่าอะไรแกน่ารักมาก เฮ้ยไปครับไปพรุ่งนี้ ไปส่งแล้วก็กลับคืน เพราะว่าพี่แพรรี่มี ตรงเลี้ยงโรงทานใช่ปะ
ที่ไหน
ที่วัด
ใช่ใช่
วันที่28เตรียมงานบวชกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ เกือบแล้วครับเกือบ 100% แล้วครับเหลือแต่เงิน เนี่ยเงินเดือนออกพอดีเลย
อะไรลูกแม่ไงเอาแม่เหรอเอาใคร
อีบอด
เดี๋ยวนี้ผมก็ยังผมไม่ดีอย่าไปลง
เมื่อคนบอกว่าน่ารัก
น่ารักอะไรดูคนอื่นบ้างลง เหนียงเหลิงตั้งขนาดนั้น
เวอร์น่ารักจะตาย
ดำเหนียง
ใส่เสื้อตามคนอื่นเหรอ
กูดูผมเพี้ยมาก สีผมก่อน
ใส่เสื้อตามคนอื่นเหรอ
ว่า ไม่ได้เลย
พี่แพรรี่มีคนชมด้วย
ว่า
ชมพี่แพรรี่อ่ะ สวยเหมือนดาราชื่อกายแก้ว
นะ
สวยเหมือนดาราชื่อกายแก้ว
คนที่ชมเดี๋ยวก่อน อยู่ดีอยากโดนด่าใช่ไหม ตอนอยากโดนด่าเหรอ ตอนนี้ไม่ตื่น สวยขนาดนี้ แล้วทาคิวทาอะไรบำรุงด้วย
พี่แพรรี่ผอมลงปะ
อ้วนเลยดิ
เอาเหรอ เอาดูผอมลง กินมะม่วงครับ
กล้าเนาะกล้าผอมลง
มะม่วง ในเซเว่น
กล้าดูผอม
พ่อไปไหนครับพ่อ
นะ
ไปไหนครับ
ไม่ไปดูอยู่มาเราดูเท้าแบบนี้
อืม อ๋อ
ฮะ
โอ้ยเพราะว่าดูเท้า
น้ำใสไหม
โอ้มันต้องใช้เวลา
หาเรื่องโดนวีน
นะ
เปล่าครับผมไลฟ์สดอยู่
มาโป๊ะทำงานไหมมาโป๊ะ
ก็ทำ เพราะว่ามันต้องเป็นเนี่ยแต่แก่ไปไว้ดูมาแล้ว
ฮะ
แต่แก่นะมันไม่โดนแดด
เหรอแล้ว
มันไม่ได้เลย
หาเรื่องดูฟรี
ได้เพราะมันน่ะ หาจะทำนะเกิดถึงหนักตัวมาพอถามมึงจะโดนแดดกับเช้า
คืออะไร
พอถามเนี่ยมัน
บอกเขาดิ
ครึ่งวันมันไม่โดนแดดอะ
งานที่เซ็นทรัลเปิดให้คนนอกเข้าฟรี
แต่แก่มันจะเป็นเรื่องจะครึ่งวัน
อยู่ไม่ได้อยู่ในเซ็นทรัลครับอยู่ข้างนอกครับแต่ผมอ่ะพูดไม่ได้เดี๋ยวมันปลิว
ไม่ไหวแล้ว แล้วไอ้ว่าจะไปชุ่มไม่ได้เลย
พูดแบบ มันจะบอกไงดีอ่ะมันเป็นรีวิวคอนออะไรเงี้ยแบบนี้ดีกว่า อยู่หน้าเซ็นทรัล
ฮะ
คอนอคอนนี่
ไปเลยอ่ะ